อาตมาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโช ก็มีญาติโยมเข้ามาถามเรื่องขอตัวดี ทางพระอาจารย์นี่ก็เดินมาทุกปีทุกปีนะ ไอ้คนขอตัวดี ขอเลขขอเบอร์เนี่ย ถ้าคนเนี่ยเราเนี่ยถ้ามีโชคเกี่ยวกับตัวนั้นนะไม่ต้องไปขอพระหรอก ถ้าพระรู้พระรวยแล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ถ้าพระรู้พระรวยแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยการบอกเลขบอกเบอร์เนี่ยมันก็ไม่สมควร เพราะว่าชื่อคำว่าหวย หายนะ วอแหวน บอดวาย ยอยักษ์ ยับเยิน คนที่จะถูกหวยได้เนี่ยมันแค่1ในพันนะ ถ้าสมมุติว่าออกเลข3ตัวเนี่ยมีแค่1ในพันที่จะถูก แล้วถ้าเป็น2ตัวก็มีแค่2คน บนกับล่าง1ในร้อยด้วย ถ้ามีพระสงฆ์คุณเจ้ารูปใดก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นแบบคล้ายๆกับเจ้าพ่อใบ้หวย บิณฑบาตบอกหวย ถ้าไม่ถูก พระอาจารย์นี่อยากจะแนะนำนะ ให้โยมเนี่ยซื้อขวดมาเล่มหนึ่งใส่พานไว้ แล้วไปถวายพระ แล้วพระจะไปตัดต้นหมูต้นไม้อะไรก็เรื่องของพระเพราะว่าหนึ่งโชคลาภของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกัน อย่างพระอาจารย์ก็ไม่เล่นมานานแล้วน่าก็จะเป็นเกือบ10กว่าปี11ปียิ่งไปอยู่จำอยู่วัดไหนนี่ทางพระอาจารย์จะไม่ซื้อนะ เสียดายกว่าจะมีงานสักงานกว่าจะมีปัจจัยเอาไว้ใช้จะมาซื้อไอ้พวกนี้ไม่มีประโยชน์จ้ะเราจะไปนั่งเพ่งโอ้รวยเนาะรวยเนาะมันก็คงไม่ดี แต่ถ้ามีพระรูปไหนที่เขาชอบเล่นก็ปล่อยเขาการพนันอุบายมุขเนี่ยมันไม่ทำให้คนเจริญหรอกถ้าคนที่มีคู่ครองเนี่ยอย่าไปใกล้เลยกับพวกเล่นการพนันเพราะว่ามีอะไรก็จะหมดไป มีบ้านมีที่ดินแม้แต่ชีวิตของคุณเองก็เช่นเดียวกันเพราะหนี้สินก็ขอให้เรา